เขาไม่ใช่สามีของฉัน ร่างกายของฉันสั่นสะท้านอย่างไม่คุ้นเคย และหัวใจก็เอนเอียงไปในทิศทางที่ควบคุมไม่ได้ บทสนทนาที่กระซิบกระซาบแผ่วเบาของเรา สัมผัสจากมือของเขาที่เคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง เพราะกลัวเตียงจะส่งเสียงดังเอียดอาด ทั้งหมดนี้คือความซาบซ่านของสิ่งต้องห้ามที่ฉันเพิ่งเคยรู้สึกเป็นครั้งแรกในชีวิต สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสิริน เป็นแม่บ้านวัย 55 ปี สามีของฉันเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ส่วนฉันก็ช่วยดูแลร้านค้าออนไลน์อยู่ที่บ้าน เรื่องราวความผิดพลาดเพียงชั่ววูบที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันที่แสนธรรมดา ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไปอย่างสิ้นเชิง กำลังจะเริ่มต้นขึ้น บัดนี้ค่ะ จนกระทั่งถึงตอนนั้น ชีวิตคู่ของเราก็ยังคงเรียบง่าย และธรรมดามาก อาทิตย์ สามีของฉันจะตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อไปที่ร้านกาแฟ ส่วนฉันจะตื่นประมาณ 7 โมงเช้า เพื่อเตรียมอาหารเช้าง่ายๆไว้ ลูกๆแยกออกไป มีครอบครัวของตัวเองได้ 3 ปีแล้ว บ้านจึงเงียบสงบ อาทิตย์เป็นคนขยัน และซื่อสัตย์ เขาไม่เคยนอกใจหรือละเลย ครอบครัวเลย แต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก คำว่า รัก ฉันไม่ได้ยินจากปากเขาเลยตั้งแต่สมัยข้าวใหม่ปลามัน วันเกิดหรือวันครบรอบแต่งงาน ก็ไม่มีคำพูดพิเศษหรือของขวัญอะไร มีเพียงคำว่า เหนื่อยหน่อยนะ แล้ววันนั้นก็ผ่านไป ในตอนแรกฉันก็น้อยใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฉันก็เริ่มปลง และคิดว่าเขาคงเป็นคนแบบนี้ ตลอด 25 ปีที่ผ่านมา ฉันก็ค่อยๆ ลืมเลือนความเป็นผู้หญิงในตัวเองไป ทุกครั้งที่ส่องกระจก ภาพของหญิงสาวในวัยเยาว์ได้หายไปหมดสิ้น เหลือเพียงภาพของแม่บ้านวัยกลางคนที่แสนธรรมดา บนเส้น ผมมีด้ายสีขาวเข้ามาแซม และใบหน้าก็เต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลา แล้ววันหนึ่ง พลอย เพื่อนสมัยมหาวิทยาลัย ก็โทรมาหาซิริน วันครบรอบแต่งงานของเราตรงกันเลยนะ แปลกดีเนาะ ฉันเพละหัวเราะออกมา เรารู้จักกันมากกว่า 20 ปี แต่เพิ่งจะมารู้ความจริงข้อนี้ พลอยพูดต่อ งั้นเราไปเที่ยวด้วยกันไหม สามีของเราก็รู้จักกันอยู่แล้ว ถือโอกาสฉลองไปในตัว ในตอนแรกฉันก็ลังเล เพราะคิดว่าคงจะอึดอัดน่าดู ถ้าต้องไปกับอาทิตย์ที่เฉยชา และวิน สามีของพลอยที่พูดน้อย แต่ผิดคาด อาทิตย์กลับพยักหน้าตกลงไปสิไปกัน ฉันรู้สึกแปลกใจที่เห็นอาทิตย์ยอมไปเที่ยวด้วยง่าย ๆ แบบนี้ คนที่ชีวิตมีแค่บ้านกับร้านกาแฟมาตลอดกลับยอมไปเที่ยวด้วยตัวเอง คืนนั้น ขณะที่ฉันเตรียมเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเดินทาง ใจของฉันก็เต้นระรัวอย่างประหลาด ฉันรู้สึกว่าแม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แต่มันอาจจะนำพานระลอกใหม่เข้ามาในชีวิตประจำวันของฉันได้ ในวันเดินทาง บรรยากาศในรถค่อนข้างอึดอัด อาทิตย์ยังคงนิ่งเฉย และตั้งใจขับรถอย่างเดียว ส่วนพลอยก็นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วยิ้มเงียบๆ วินที่นั่งอยู่เบาะหลัง ก็เอาแต่ก้มหน้ามองโทรศัพท์ ฉันพยายามชวนคุย และปล่อยมุกตลกเพื่อทำลายความเงียบในรถ แต่อาทิตย์ก็แค่ตอบรับในลำคอเบาๆ เท่านั้น ทันใดนั้น วินก็พูดขึ้นมาทำลายความเงียบ จริงๆ ผมก็ไม่ค่อยชอบเที่ยวเท่าไหร่ แต่พอมาด้วยกันแบบนี้ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะครับ คำพูดของเขาทำให้พลอยยิ้มออกมา ส่วนฉันก็รู้สึกโล่งใจ วินเป็นคนพูดน้อย แต่ก็สามารถทำให้บรรยากาศดีขึ้นได้ ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ ซึ่งแตกต่างจากอาทิตย์ ตอนนั้น ฉันไม่เคยรู้เลยว่าความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ นี้จะเข้ามาสั่นคลอนหัวใจของฉันในอนาคต หลังจากขับรถมาหลายชั่วโมง เราก็มาถึงรีสอร์ทในช่วงเย็น เราเก็บของเข้าที่พัก แล้วก็มานั่งล้อมวงกินมื้อค่ำง่ายๆ กันสี่คน เราจิบเบียร์เย็นๆ กับอาหารอร่อยๆ ความตึงเครียดตลอดวันก็ค่อยๆ ผ่อนคลายลง ความเหนื่อยล้าก็ถาโถมเข้ามาพร้อมกัน อาทิตย์เอนตัวลงนอนบนโซฟาในห้องนั่งเล่น โดยที่ยังไม่ได้อาบน้ำและเริ่มก่อนในไม่ช้า ส่วนพลอยก็เข้าห้องของเธอไป ปิดไฟ แล้วก็นอน ฉันเองก็อาบน้ำเสร็จแล้ว เอนตัวลงบนเตียง ตอนนั้นฉันไม่รู้เลยว่าค่ำคืนที่แสนธรรมดานี้จะเข้ามาสั่นคลอนชีวิตของฉันทั้งชีวิต ค่ำคืนนั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว นอกหน้าต่างมีเสียงแมงร้องรังม และสายลมที่พัดผ่านหน้าต่างก็หอบเอากลิ่นดินกลิ่นหญ้าเข้ามาด้วย แสงไฟสลัวๆจากโคมไฟหัวเตียงกับความไม่คุ้นเคย กับสถานที่และความเหนื่อยล้าทำให้เปลือกตาของฉันหนักอึ้งในทันที แม้จะเป็นค่ำคืนที่ดูสงบสุข แต่ใจของฉันกลับว้าวุ่นอย่างประหลาด ราวกับมีแรงสั่นสะเทือน เล็กๆ เข้ามาเขย่าพื้นผิวของชีวิตประจำวัน และแล้วในยามรุ่งสาง สัมผัสแปลกหน้าก็คืบคลานเข้ามาในห้อง ไออุ่นขยับเข้ามาใกล้ร่าง ของฉันที่กำลังคลิ้มหลับในท่านอนตะแคง ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นอาทิตย์ แต่ก็รู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่ เพราะอาทิตย์ไม่ใช่คนที่จะเข้ามาสัมผัสฉันก่อน และสัมผัสนี้มันช่างแตกต่าง ลมหายใจที่รินรดต้นคอ สัมผัสที่ไหลลงมาตามแผ่นหลัง และอ้อมแขนที่โอบกอดจากด้านหลัง ร่างกายของฉันแข็งทื่อ แต่ประสาทสัมผัสที่เคยหลับไหลกลับตื่นขึ้น ในวินาทีนั้น หัวใจของฉันเต้นเร็วขึ้น โดยที่ฉันไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อลืมตาขึ้น คนที่อยู่ตรงหน้าฉันไม่ใช่อาทิตย์ แต่เป็นวิน สามีของพลอย ในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกราวกับได้ยินเสียงกำแพงของสิ่งต้องห้ามในชีวิตพังทลายลง หัวใจของฉันเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา เลือดในกายสูบฉีดอย่างบ้าคลั่ง ในหัวคิดว่าต้องผลักเขาออกไป เดี๋ยวนี้ แต่ร่างกายกลับไม่ขยับอย่างน่าประหลาด ตรงกันข้าม ฉันกลับรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ และฉันก็ปล่อยให้รุ่งสางนั้นผ่านไป ในความรู้สึกที่แปลกประหลาดนั้น ความซาบซ่าน และความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ฉันหลับตาลง และก่อนที่สติจะเลื่อนลาง วินก็ค่อยๆพละออกจากร่างของฉันไปอย่างเงียบๆราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเช้าวันใหม่มาถึง ฉันสับสนจนแยกไม่ออกว่าเรื่องเมื่อคืนเป็นความฝันหรือความจริง บนโต๊ะอาหารเช้า เราสี่คนนั่งพร้อมหน้ากัน แต่บรรยากาศกลับตึงเครียดอย่างประหลาด อาทิตย์ยังคงก้มหน้าก้มตากินข้าวอย่างเฉยชา ส่วนพลอยก็ตักกับข้าวใส่จานเล็กๆ ด้วยใบหน้าที่เรียบเฉย ฉันพยายามฝืนยิ้มเพื่อไม่ให้ใครจับได้ แต่ปลายนิ้วกลับสั่นจนแทบจะถือช้อนส้อมไม่ไหว ทันใดนั้น พลอยก็เดินมาจับที่ปกเสื้อของฉัน แล้วก็ทำจมูกฝุดฟิดสิริน เธอใช้น้ำหอมอะไรหรอ กลิ่นไม่คุ้นเลยนะ วินาทีนั้น ฉันรู้สึกเหมือนเลือดในกายแข็งตัว ร่างกายของฉันเกร็ง และหน้าร้อนเผามันคือกลิ่นน้ำหอมแปลกๆ ที่ติดมาจากตัวของวินเมื่อคืนนี้ ร่องรอยนั้นยังคงหลงเหลืออยู่ วินาทีสั้นๆ นั้นกรีดลึกลงในใจของฉันราว กับว่าพลอยรู้ทุกอย่างแล้ว ฉันรีบฝืนยิ้มแล้วตอบไป อ๋อ คงเป็นกลิ่นแชมพูนะ พอดีเพิ่งเปลี่ยนใหม่เมื่อวาน ฉันรู้ดีว่ามันเป็นคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้น แววตาของพลอยสั่นไหวไปชั่วครู่ ก่อนจะกลับมามีรอยยิ้มเหมือนเดิม แม้เธอจะไม่ได้พูดอะไร แต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนอ่านอะไรบางอย่างได้จากแววตาสั้นๆนั้น กับข้าวบนโต๊ะอาหารไม่มีรสชาติเลย ข้าวติดคอจนกลืนไม่ลง เหงื่อเย็นๆไหลอาบแผ่นหลัง วินแกล้งทำเป็นก้มหน้าซดน้ำแกง แต่ฉันก็ไม่พลาดที่จะเห็นปลายนิ้วของเขาสั่นเล็กน้อย แรงสั่นนั้นเต้นเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของฉัน ถ้าพลอยรู้เรื่องทั้งหมดล่ะ ถ้าอาทิตย์รู้ขึ้นมาล่ะ ในหัวของฉันเต็มไปด้วยจินตนาการที่เลวร้ายที่สุด ตลอดวันที่สองของการเดินทาง ฉันจมอยู่กับความวิตกกังวล แม้กระทั่งตอนที่เที่ยวชมสถานที่ต่างๆ และถ่ายรูป ฉันก็ต้องฝืนยิ้มออกมาทั้งที่ในใจมันพังยับเยินไปหมดแล้ว คำพูดของพลอยตอนที่ถ่ายรูปให้ฉันยังคงดังก้องอยู่ในหู วันนี้เธอเป็นอะไร ทำไมดูเกรงๆมีเรื่องอะไรหรือเปล่า คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกเสียวสันหลังวาบ ฉันรีบโบกมือปฏิเสธ แต่สายตาของพลอยที่จ้องมองมาที่ต้นคอของฉันนานเป็นพิเศษทำให้ฉันหายใจไม่ทั่วท้อง คืนนั้นเมื่อเราสี่คนกลับมาถึงรีสอร์ทต่างคนต่างก็เอนกายนอนด้วยความเหนื่อยล้า อาทิตย์ยังคงล้มตัวลงนอนบนโซฟาในห้องนั่งเล่นเหมือนเดิม และฉันก็ได้ยินเสียงพลอยเข้าห้องไปปิดไฟนอน ฉันนอนมองเพดานแล้วเงี่ยหูฟัง บางทีอาจจะมีเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาอีกครั้ง บางทีพลอยอาจจะเปิดประตูเข้ามา ความกลัวและความคาดหวังผสมปนเปกันจนหายใจติดขัด ในใจของฉัน เมล็ดพันธุ์แห่งความขัดแย้งได้เริ่มแตกหน่อแล้ว เสียงของเหตุผลที่บอกว่าต้องหยุด กับความปรารถนาของสัญชาตญาณที่อยากจะสัมผัสมันอีกครั้งกำลังฉุดรั้งกันอยู่ คืนที่สองเงียบสงัด จนน่าอึดอัด ฉันได้ยินเพียงเสียงเม็ดฝนกระทบชายคาแผ่วเบา จากนอกหน้าต่าง ทุกครั้งที่เข็มนาฬิกาเดินไปข้างหน้า หัวใจของฉันก็เต้นเร็วกว่านั้นหลายเท่า ความตึงเครียดแปลกๆ ที่ฉันรู้สึกได้จากแววตาของพลอยในตอนกลางวัน ยังคงติดอยู่ในใจ และในตอนนั้นเอง ฉันก็ได้ยินเสียงลูกบิดประตูค่อยๆหมุน ฉันอยากจะวิ่งหนี แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็ต้องเผชิญหน้ากับตัวเอง ที่รอคอยช่วงเวลานี้อยู่ ร่างกายของฉันแข็งทื่อ เสียงฝีเท้าค่อยๆ เดินเข้ามาอย่างแผ่วเบาและระมัดระวัง ในตอนที่เตียงยุบตัวลงเล็กน้อย ไออุ่นก็แทรกซึมเข้ามาจากทางด้านหลังของฉัน ลมหายใจติดขัดจนถึงลำคอ แต่ฉันก็ยังคงหลับตาแกล้ง ทำเป็นไม่รู้และไม่ขยับตัว สัมผัสจากด้านหลังในครั้งนี้ ท้าทายกว่าครั้งแรกมาก ปลายนิ้วที่ล้ายจากหัวไหล่ลงมา ยังต้นคอหวาดเปลวไฟที่ร้อนแรงลงบนผิวของฉัน ในวินาทีนั้น เสียงครางที่อัดอั้นไว้ก็เล็ดลอดออกมา แล้วเขาก็กระซิบข้างหูฉันด้วยเสียงทุ้มต่ำ คุณรู้ใช่ไหม ว่าเป็นผม คำพูดนั้นทำให้ฉันตัวสั่นสะท้านราวกับถูกไฟฟ้าช็อต เขารู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าฉันไม่ใช่พลอย และฉันก็รู้ดีว่าตัวเองไม่สามารถหลอกลวงได้อีกต่อไป ฉันค่อยๆลืมตาขึ้น หันไปเผชิญหน้ากับวิน ในระยะที่ใกล้จนแทบหยุดหายใจ ฉันมองเข้าไปในดวงตาของเขา ในนั้นมีความว่างเปล่า ความปรารถนา และความมุ่งมั่นที่จะไม่หยุดยั้งอีกต่อไป ฉันพยักหน้าราวกับต้องมนค่ะ ฉันรู้ เสียงของฉันสั่นเครือ แต่ก็หนักแน่น ในวินาทีนั้น สีหน้าของวินก็เปลี่ยนไป ไม่มีความระมัดระวังอีกต่อไป เมื่อริมฝีปากสัมผัสกัน ฉันรู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่ลืมเลื่อนไปนานได้ถูกปลุกขึ้นมาในทันที ลมหายใจที่ปะปนกัน และหัวใจที่เต้นรัวราวกับคลื่นซัดสาด เสียงที่บอกว่าไม่ได้นะ กระซิบแผ่วเบาข้างหู แต่ใจของฉันก็ได้ก้าวข้ามเส้นไปแล้ว คุณสิริน เสียงของเขาที่เอ่ยชื่อฉันดังก้องอยู่ในหู เป็นคำเรียกที่ฉันไม่เคยได้ยินแม้กระทั่ง จากอาทิตย์เลยหลังจากแต่งงานกัน ฉันเอ่ยชื่อเขาออกไปตามสัญชาตญาณ คุณวิน คำเรียกสั้นๆนั้น ลุกลามราวกับเปลวไฟ ทำลายกำแพงของสิ่งต้องห้ามที่พังทลายลงในใจของฉัน จนหมดสิ้น ร่างกายของฉันสั่นสะท้านอย่างไม่คุ้นเคย และหัวใจก็เอ็นเอียงไปในทิศทางที่ควบคุมไม่ได้ ในขณะเดียวกัน ความคิดมากมายก็ผุดขึ้นมาในหัว จะทำยังไง ถ้าถูกจับได้ ถ้าพลอยรู้ล่ะ ถ้าอาทิตย์เปิดประตูเข้ามาล่ะ จินตนาการทั้งหมดนั้นกลับยิ่งทำให้สถานการณ์น่าตื่นเต้นมากขึ้น บทสนทนาที่กระซิบกระซาบแผ่วเบาของเรา สัมผัสจากมือของเขาที่เคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง เพราะกลัวเตียงจะส่งเสียงดังเอียดอาด ทั้งหมดนี้คือความซาบซ่านของสิ่งต้องห้ามที่ฉันเพิ่งเคยรู้สึกเป็นครั้งแรกในชีวิต คืนนั้นฉันก็ได้ตระหนักว่าใจของฉันได้ถูกครอบงำด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่อันตรายไปแล้ว และร่างกายก็อ่อนแอเกินกว่าจะต่อต้านความอยากรู้อยากเห็นนั้นได้ ความคิดที่ว่าต้องหยุดค่อยๆเลือนลางไป เหลือเพียงความปรารถนาที่อยากจะเข้าไปใกล้ชิดให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตอนที่สัมผัสของเขาไหลลงบนหลังมือของฉัน ความสั่นสะท้านราวกับกระแสไฟฟ้าก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ในตอนแรกฉันก็สะดุ้งเล็กน้อย แต่ไม่นานก็ปล่อยตัวไปตามความอบอุ่นนั้น ลมหายใจของฉันหอบกระชั้นขึ้น และไออุ่นของเขาก็ทาบทับลงมาอย่างเงียบๆ ในวินาทีนั้น เสียงทั้งหมดในโลกก็เงียบหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของคนสองคนที่ดังก้องไปทั่วห้อง ในตอนแรกฉันรู้สึกสับสน ความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งไม่ได้สัมผัสมานาน ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในภวังค์แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฉันก็เริ่มคุ้นเคยกับมันมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่คุ้นเคย แต่ความรู้สึกที่หลงลืมไปนานก็ถาโถมเข้ามาอีกครั้งราวกับคลื่น วินไม่ได้รีบร้อน เขาค่อยๆสัมผัสฉัน อย่างช้าๆ และสังเกตปฏิกิริยาของฉัน ซึ่งแตกต่างจากอาทิตย์โดยสิ้นเชิง เขาใส่ใจในทุกลมหายใจ และทุกการเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ ของฉัน ราวกับว่าเขาเป็นคนที่รอคอยฉันมานานแสนนาน เขากำลังค่อยๆ เปิดประตูที่ซ่อนอยู่ในตัวฉันทีละบานอย่างระมัดระวัง ความละเอียดอ่อนของเขา ยิ่งทำให้ฉันแทบคลั่ง ฉันเพละกำไหลของเขา โดยไม่รู้ตัว ฉันต้องการให้เขาเข้ามาใกล้ชิดและลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในหัวของฉันยังคงมีเสียงเตือนดังอยู่ ไม่ได้นะ นี่มันผิดต้องหยุดเดี๋ยวนี้ แต่เสียงเตือนนั้นก็ถูกกลบด้วยความสุขสมที่ซาบซ่านในไม่ช้า คุณสิริน วินเรียกชื่อฉันอีกครั้ง เสียงทุ้มต่ำและสั่นเครือ แค่คำเรียกนั้นก็ทำให้ร่างกายของฉันสั่นสะท้านไปทั้งตัว ฉันโอบกอดเขาแล้วกระซิบ คุณวิน ได้โปรด เสียงของฉันฟังดูเหมือนทั้งอ้อนวอนและยั่วยวน ในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกแปลกใจในตัวเอง ลมหายใจที่ปะปนกัน ร่างกายที่เกี่ยวกระหวัดทำให้อากาศในห้องร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ผิวที่ชุ่มเหงื่อสัมผัสกัน ฉันรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง ความตึงเครียดที่ว่าถ้าถูกจับได้ ทุกอย่างจะจบสิ้นกลับยิ่งโหมกระพือไฟ ให้ลุกโชนรุนแรงขึ้น แม้แต่เสียงเตียงลั่น เอียดเบาๆ ก็ทำให้ฉันกลัวจนต้องใช้ริมฝีปากกลั้นเสียงครางไว้ แต่ความอัดอั้นนั้นกลับมอบความรู้สึกปลดปล่อยที่แปลกประหลาด ความสับสนในตอนแรกได้หายไปแล้ว แทนที่ด้วยความปรารถนาที่หลับไหลอยู่ลึกๆ ในตัวฉันมานานได้ลุกโชนขึ้นมา ฉันเองก็ประหลาดใจที่ร่างกายของฉันตอบสนองอย่างซื่อสัตย์ขนาดนี้ เมื่อกำแพงของสิ่งต้องห้ามพังทลายลงครั้งหนึ่งแล้ว มันก็ฉุดรั้งฉันให้ดิ่งลึกลงไปอย่างควบคุมไม่ได้ เมื่อปลายนิ้วของวินสำรวจไปทั่วทุกส่วนของร่างกายฉัน ฉันก็ไม่ได้ขัดขืนอีกต่อไป ตรงกันข้าม ฉันปล่อยร่างกายไปตามสัมผัสนั้น แล้วกระซิบอีกค่ะ ฉันตกใจกับคำพูดที่หลุดออกจากปากตัวเอง แต่มันคือความรู้สึกจริงๆ ของฉัน วินไม่ได้ตอบอะไร แต่โอบกอดฉันแน่น และร้อนแรงยิ่งขึ้น เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ เราสองคนจมดิ่งอยู่ในความร้อนแรงนั้น ความปรารถนาที่ถูกเก็บกดไว้ได้ระเบิดออกมา ร่างกายและจิตใจของฉันพังทลายลงอย่างสมบูรณ์ มันร้อนแรงจนแทบหยุดหายใจ และในขณะเดียวกันก็หวาดเสียวราวกับยืนอยู่บนปากแหวว ฉันตระหนักได้ว่าฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ในห้องกลับมาเงียบสงัดอีกครั้ง นอกหน้าต่างยังคงมีเสียงเม็ดฝนกระทบชายคา แต่ในใจของฉันยังคงปั่นป่วนราวกับเพิ่งผ่านพายุมา วินที่นอนอยู่ข้างๆลุกขึ้นอย่างเงียบๆแต่งตัว แล้วเปิดประตูออกไปโดยไม่ส่งเสียงใดๆ ในที่ที่เขาเคยนอนยังคงหลงเหลือไออุ่นอยู่ แต่ไม่นานไออุ่นนั้นก็จางหายไปในอากาศที่เย็นเฉียบ ฉันที่ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวได้ แต่นอนมองเพดานแล้ว ถอนหายใจยาวๆ เรื่องราวทั้งหมดที่เพิ่งเกิดขึ้น ดูเลือนลางราวกับความฝัน แต่ร่างกายที่ยังสั่นสะท้าน และหัวใจที่เต้นผิดจังหวะก็บอกให้รู้ว่ามันไม่ใช่ภาพลวงตาอย่างแน่นอน ในมุมหนึ่งของหัวใจ ฉันยังคงโหยหาสัมผัสของเขา แต่อีกมุมหนึ่ง ความกลัวก็ถาโถมเข้ามา จะทำยังไงต่อไปดี เช้าวันต่อมา ทุกคนมารวมตัวกันที่โต๊ะอาหารราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น อาทิตย์ยังคงก้มหน้าก้มตากินข้าวอย่างเฉยชา ส่วนพลอยก็ขยับช้อนส้อมอย่างเงียบๆวินไม่มองมาทางฉันเลยแม้แต่ครั้งเดียว ภายนอกดูเป็นภาพที่แสนธรรมดา แต่ในใจของฉัน ร่องรอยของเมื่อวานยังคงร้อนระอุราวกับก้อนถ่าน ความจริงที่พูดไม่ได้ถ่วงหนักอยู่ในอากาศ เมื่อกลับมาถึงบ้านหลังจบทริป สถานการณ์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป อาทิตย์ยังคงนั่งดูทีวีและไม่สบตาฉัน ส่วนฉันก็เอาแต่คิดถึงใบหน้าของวิน ไม่ว่าจะตอนที่อยู่ในครัว หรือตอนพับผ้า ภาพแผ่นหลังที่เฉยชาของอาทิตย์กับแววตาที่ร้อนแรงของวินซ้อนทับกันไปมาทำให้ใจของฉันสับสนยิ่งขึ้น วันหนึ่ง ฉันมองอาทิตย์ที่นั่งอยู่ใต้แสงไฟในห้องนั่งเล่น แม้เขาจะยังคงพูดน้อย และดูทื่อๆ เหมือนเดิม แต่บนใบหน้าของเขากลับมีช่วงเวลาที่ฉันเคยมองข้ามไป ช่วงเวลาที่เขาทำงานอย่างหนักเพื่อครอบครัว ความรับผิดชอบที่เขาพยายามปกป้องไว้ แม้จะไม่ค่อยแสดงออก ฉันฉุกคิดขึ้นมาว่ามันอาจจะเป็นความรักในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากความอ่อนโยนของวินโดยสิ้นเชิง อาทิตย์ที่ลากร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการทำงานที่ร้านกาแฟมาทั้งวันกลับมาบ้าน แต่ก็ไม่เคยหงุดหงิดหรือบ่นให้ฉันฟัง แม้เขาจะไม่เคยดูแลเอาใจใส่เรื่องวันสำคัญ แต่ตอนที่ฉันไม่สบาย เขาก็จะออกไปซื้อยามาให้เงียบๆ ความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้นค่อยๆ ผุดขึ้นมาในความคิดทำให้ฉันรู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจ แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็ไม่สามารถลบความสั่นไหวที่ได้รับในคืนนั้นกับวินได้เช่นกัน เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ฉันได้ค้นพบความเป็นผู้หญิงในตัวเองอีกครั้ง หลังจากที่หลงลืมไปนาน หลายสัปดาห์ต่อมาพลอยก็ติดต่อมาสิรินทริปสนุกเนาะ เราไปกันอีกเมื่อไหร่ดี คำพูดนั้นทำให้ใจฉันหล่นวูบ เสียงของพลอยยังคงสดใสเหมือนปกติ แต่ฉันกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างที่แหลมคมซ่อนอยู่ อื้อ ดีสิไว้ไปกันอีกนะ ฉันฝืนหัวเราะตอบไป แต่หลังจากวางสาย ฉันก็นั่งเหม่ออยู่พักใหญ่ จะไม่มีใครรู้จริงๆเหรอ พลอยจะไม่รู้จริงๆเหรอ ขณะที่ฉันกำลังคิดเรื่องนั้นด้วยความกังวลใจ ก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ขณะที่ฉันกำลังทำงานร้านค้าออนไลน์อยู่ ก็มีข้อความเข้ามาในมือถือ วินาทีที่ฉันเห็นชื่อผู้ส่ง ร่างกายของฉันก็แข็งทื่อไปทั้งตัว เป็นวินนั่นเอง คุณสิริน สวัสดีครับ ขอโทษที่ติดต่อมากระทันหัน ไม่แน่ใจว่าพอจะมีเวลาว่างคุยกันสักครู่ไหมครับ มือของฉันสั่นเทา ฉันอ่านข้อความซ้ำไปซ้ำมา ลังเลว่าจะลบหรือตอบกลับดี สุดท้ายฉันก็ตอบกลับไป เมื่อไหร่ที่ไหนคะ การพบกันครั้งนั้นได้ฉุดรั้งฉันให้ดิ่งลึกลงไปในบึงที่ลึกกว่าเดิม ในตอนแรกเราต่างก็ระมัดระวัง เรานัดเจอกันที่มุมหนึ่งของร้านกาแฟ และทักทายกันอย่างเก้ๆกังๆ เขาเป็นคนเริ่มพูดถึงเรื่องคืนนั้นก่อน ไม่หรอกค่ะ ฉันเองก็ต้องการมันเหมือนกัน วินาทีที่พูดออกไป หน้าร้อนเผาแต่ฉันก็ไม่อยากโกหก คุณสิรินครับ ถ้าให้พูดตามตรง ผมแอบชอบคุณมานานแล้วครับ คำสารภาพของวินทำให้หัวใจฉันเต้นรัว ตั้งแต่ก่อนที่จะแต่งงานกับพลอยอีกครับ แต่เพราะพลอยเป็นเพื่อนของคุณ และคุณก็แต่งงานกับคุณอาทิตย์แล้ว ขณะที่ฟังเขาพูด ความรู้สึกซับซ้อนก็ถาโถมเข้ามา เขาก็รู้สึกเหมือนกับฉันงั้นเหรอ คืนนั้นมันเป็นความผิดพลาดจริงๆครับ แต่ผมไม่เสียใจเลยคำสารภาพที่ตรงไปตรงมาของวินทำให้ฉันเปิดใจเช่นกัน ฉันก็เหมือนกันค่ะ เป็นความรู้สึกที่ลืมไปนานแล้ว ความสัมพันธ์ของเราที่เริ่มต้นขึ้นในวันนั้น ค่อยๆลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ เรานัดเจอกันสัปดาห์ละครั้ง เพื่อดื่มกาแฟและพูดคุยกัน ในตอนแรกก็เป็นแค่การพูดคุย แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราก็ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกที่ดึง ดูดเข้าหากันได้อีกต่อไป วันหนึ่งวินจับมือของฉัน สัมผัสของเขาที่ลูบไล้หลังมือของฉันอย่างแผ่ว เบาบนโต๊ะกาแฟทำให้ร่างกายของฉัน สั่นสะท้าน คุณสิริน ผมรู้ว่าเราไม่ควรทำแบบนี้ แต่ผมอดคิดถึงคุณไม่ได้เลย คิดถึงคืนนั้น ฉันก็เช่นกัน ทุกคืนก่อนนอน สัมผัสในวันนั้นจะย้อนกลับมาอีกครั้ง ขณะที่อาทิตย์นอนกรอนอยู่ข้างๆ ฉันได้แต่นอนมองเพดานแล้วคิดถึงวิน เมื่อความรู้สึกนั้นสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็ก้าวข้ามเส้นไป เรานัดเจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และในคืนนั้น เราต่างก็ต้องการกัน และกันอย่างร้อนแรงยิ่งกว่าคืนนั้น แม้จะรู้ว่าเป็นความรู้สึกผิด และเป็นการสยโยยแต่เราก็หยุดไม่ได้ วินอ่อนโยนมาก เขาใส่ใจในทุกปฏิกิริยาของร่างกายฉัน และรู้ก่อนเสมอว่าฉันต้องการอะไร ผมไม่เคยรู้เลยว่าคุณสิรินจะสวยขนาดนี้ คำกระซิบของเขาทำให้ใจฉันละลายไปหมดสิ้น เพราะมันเป็นคำพูดที่ฉันไม่เคยได้ยินจากอาทิตย์เลยตลอด 25 ปีของชีวิตแต่งงาน แต่ระหว่างช่วงเวลาที่แสนหวานเหล่านั้น ความรู้สึกผิดก็แทรกซึมเข้ามา ฉันคิดถึงใบหน้าของพลอย และภาพของอาทิตย์ที่แม้จะเฉยชา แต่ก็ซื่อสัตย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เห็นอาทิตย์ลากร่างกายที่เหนื่อย ล้ากลับมาจากร้านกาแฟตอนดึก แล้วเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจจะแตกเป็นเสียงๆ ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ทุกครั้งที่รู้สึกผิดแบบนั้น ฉันจะตัดสินใจเลิกพบกับวิน แต่เมื่อเขาติดต่อมา ใจของฉันก็จะสั่นไหวอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไป วันหนึ่งพลอยก็มาหาที่บ้าน โดยไม่บอกล่วงหน้า สีหน้าของเธอดูมืดมนกว่าปกติ และดูเหมือนว่าจะมีเรื่องซีเรียสซีริน พูดความจริงมานะ พลอยพูดขึ้นเบาๆ หลังจากจิบชาไปหนึ่งอึก เธอกับวินมีอะไรกันใช่ไหม คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเลือดในกายแข็งตัว มือที่ถือถ้วยชาสั่นเทาจนพูดไม่ออก พลอย พูดอะไรของเธอนะ ตั้งแต่วันที่กลับมาจากทริป วินก็เปลี่ยนไป เขาดูเหม่อลอย และเอาแต่แอบดูโทรศัพท์ตอนกลางคืน เสียงของพลอยเริ่มสั่นเครือ แล้วเธอก็เหมือนกัน เธอไม่เหมือนเดิม มีบางอย่างปิดบังอยู่ ฉันไม่สามารถโกหกได้อีกต่อไป ฉันรู้สึกสมเพชตัวเองที่ต้องมาหลอกเพื่อนที่คบกันมานาน พลอย ฉันขอโทษ แค่คำพูดนั้น สีหน้าของพลอยก็ซีดเผือด งั้นก็จริงสีหน้า พลอยไม่ได้ร้องไห้ เธอเพียงแค่ส่ายหน้าด้วยสีหน้าที่ว่างเปล่า ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ที่ไปเที่ยว ตั้งแต่คืนนั้น แสดงว่าเธอหลอกฉันมาหลายเดือนแล้วสินะ ปฏิกิริยาที่ส่งบทนิ่งของพลอยน่ากลัวกว่าที่คิด ถ้าเธอตะโกนหรือโมโหออกมาคงจะดีกว่านี้ เธอมองฉันด้วยสีหน้าที่ผิดหวัง พลอย ฉันขอโทษจริงๆ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจเหรอสิริน นี่มันหมาย ปัด หลายเดือนโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะ ในที่สุดเสียงของพลอยก็เจือปนด้วยความโกรธ เราเป็นเพื่อนกันมากกว่า 20 ปีนะ เธอทำแบบนี้กับสามีของฉันได้ยังไง คำพูดนั้นทำให้ฉันก้มหน้าลง ฉันไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น พลอยลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่า สิริน เราจบกันแค่นี้ แล้วฉันจะไปบอกวินด้วยว่าให้เลิก พลอยเดินออกจากบ้านไป ทิ้งให้ฉันนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวเป็นเวลานาน คืนนั้นวินก็ติดต่อมา พลอยรู้เรื่องหมดแล้วครับ จบแล้วจริงๆครับ คุณสิริน เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ผมขอโทษที่ทำให้คุณสิรินต้องลำบาก ไม่หรอกค่ะ ฉันเองก็ต้องการมันเหมือนกัน ความสัมพันธ์ของเราจบลงแค่นั้น ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ฉันได้ข่าวว่าครอบครัวของพลอยกำลังจะย้ายบ้าน วินลาออกจากงาน และจะย้ายลงไปอยู่ต่างจังหวัด สุดท้ายทุกอย่างก็จบลง มิตรภาพ 20 ปี และความรักลับๆไม่กี่เดือน ตอนนี้ฉันกลับมาใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิม อาทิตย์ยังคงเฉยชาเหมือนเดิม และฉันก็ยังคงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการจัดโต๊ะอาหารเหมือนเดิม ภายนอกดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ในใจของฉันมีรอยร้าวเล็กๆ หลงเหลืออยู่ รอยร้าวนั้นแม้จะเจ็บปวด แต่ก็ทำให้ฉันได้กลับมามองดูหัวใจตัวเองที่ถูกฝังไว้มานาน ฉันได้เรียนรู้ว่าความรักไม่จำเป็นต้องเป็นคำพูดสวยหรู หรือของขวัญเสมอไป แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อยู่เคียงข้างกันอย่างเงียบๆก็ได้ ความอ่อนโยนของวินมอบความสั่นไหว เพียงชั่วครู่ แต่ในความเฉยชาของอาทิตย์ ก็มีช่วงเวลาและความรับผิดชอบที่เขาปกป้องไว้เช่นกัน ซึ่งฉันเพิ่งจะมาเข้าใจในตอนนี้ วันหนึ่ง อาทิตย์ที่เป็นหวัดได้ลุกขึ้นมา ต้มข้าวต้มให้ฉัน โดยไม่พูดอะไร ภาพนั้นทำให้น้ำตาฉันไหลออกมา แม้จะไม่ค่อยแสดงออก แต่เขาก็รักและเป็นห่วงฉันในแบบของเขา แต่ถึงอย่างนั้นร่องรอยในใจของฉันก็ไม่ได้จางหายไป ช่วงเวลาที่อยู่กับวินได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉันไปแล้ว บางครั้งในคืนที่นอนไม่หลับ ฉันก็คิดถึงสัมผัสที่อบอุ่นของเขา เพราะเขาเป็นคนที่ปลุกความเป็นผู้หญิงที่ซ่อนอยู่ในตัวฉันให้ตื่นขึ้นมา แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันสามารถใช้ชีวิตต่อไป พร้อมกับความคิดถึงนั้นได้แล้ว ฉันจะยอมรับหัวใจของตัวเองในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ใช่แค่ในฐานะภรรยาหรือแม่ของใคร ฉันกับพลอยไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย บางทีเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกตลอดชีวิต และเมื่อถึงตอนนั้นมันคงจะกลายเป็นความเสียใจที่เจ็บปวดอยู่ในใจไปอีกนานแสนนาน ฉันเพิ่งจะตระหนักได้ในตอนนี้ว่าความเจ็บปวดจากการสูญเสีย เพื่อนอาจจะยิ่งใหญ่กว่าความสุขที่ได้รับจากความรักก็ได้ ฉันยังไม่ได้บอกอาทิตย์ และอาจจะไม่ได้บอกไปตลอดชีวิต การใช้ชีวิตต่อไป พร้อมกับความลับนี้คงจะเป็นภาระที่ฉันต้องแบกรับไว้ นับตั้งแต่วันนั้น ฉันก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ชีวิตประจำวันที่แสนธรรมดายังคงดำเนินต่อไป แต่ในใจของฉันมีร่องรอยที่ลบไม่ออกหลงเหลืออยู่ แม้จะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปโดยที่ไม่มีใครรู้ แต่สำหรับฉันแล้ว มันได้กลายเป็นรอยแผลลึกที่ไม่มีวันจางหายไป บางทีชีวิตก็คงเป็นแบบนี้ การพบเจอกับความสั่นไหวเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันที่แสนธรรมดา และร่องรอยที่มันทิ้งไว้ สำหรับเรื่องราวในครั้งนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามอ่านกันมาจนจบค่ะ ฝากกดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขค่ะ